ยินดีต้อนรับสู่ yippyying Channel นะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Clone War the Series ค่ะ เกมนี้กดมากัน 2 คนนะคะ และที่เหลือ 3 คนก็เป็นผู้เล่นทางบ้าน แล้วเกมนี้เพื่อนร่วมทีมก็โหวตเล่น Krixi กันนะ ไปดูกันว่า Krixi ปะทะอิลูเมียจะเป็นยังไง Krixi 5 คนกับอิลูเมีย 5 คน ดูท่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แบบสูสีกันอยู่นะเกมเนี้ย แล้วต้นเกมก็ดูเหมือนจะมีประเด็นแถวๆเลนล่างเลย และในที่สุดทีมเราก็เก็บ first blood ไปได้ ต้นเกมก็พยายามจะเก็บเงินกันนะ เคลียร์ creep ไป แล้วจากสถานการณ์ก็คิวกันไปคิวกันมาตั้งแต่ต้นเกมเลยอะคิดดูดิแล้วอิลูเมียฝั่งตรงข้ามก็สามารถเก็บ Dark Slayer ตัวแรกไปได้ เกมนี้ก็คือนัวกันตั้งแต่ต้นเกมเลยแหละ อ่ะแล้วอิลูเมียฝั่งนู้นก็มีแซวนะว่าอากาศข้างบนเป็นยังไงมั่ง ทุกคนไม่ต้องแปลกใจกับเซต item นะ เพราะว่าคนเล่นเองก็แปลกใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าไปกดเซตอะไรมา แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเล่นไปเถอะ โหมดบันเทิง เราสามารถเล่นอะไรก็ได้ที่บันเทิง เซตของตามจินตนาการได้เลยนะทุกคน เกมนี้เล่นไปเล่นมาก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะสูสีนะกับสกอร์ของทีม แล้วจังหวะนี้อิลูเมียก็พากันมากดดันเลนกลางของเรา เราก็พยายามที่จะกันไว้แล้วก็ดันคืนบ้าง เล่นไปก็ต้องคอยหลบ ulti อิลูเมียด้วยค่ะ เพราะทีมนู้นกด ulti ทีก็แบบรัวๆเหมือนกันน่ะ ตัดภาพมาที่จังหวะนี้ทีมเราพยายามที่จะตี Dark Slayer นะ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมบางคนก็ไปนัวใน fight นู่นเนี่ย ว่าแต่เราสองคนจะตี Dark ได้ไหม แล้วในที่สุดทีมเราก็ตี Dark สำเร็จ กลับไปรีเลือดกันก่อนดีกว่า พอรีเลือดมาแล้วก็รีบมาเติม fight เพื่อนเลยนะ แล้วทีมเราก็ชนะ fight นี้ ก็เอา Dark Slayer มาดันป้อมเขา เราก็ได้ป้อมล่างนะ แต่ว่ายังจบบ้านเขาไม่ได้ ไม่เป็นไร ยังพอมีเวลาอยู่ แล้วเราก็ตัดสินใจมาตี Dark Slayer นะ ด้วยเลือดอันน้อยนิด late game แล้ว อ้าว แล้วอยู่ๆเราก็ถูก ulti อิลูเมียส่งกลับบ้านไปเฉยเลย อิลูเมียก็พิมพ์มาว่าทีมพวกเรานะ โอเค จังหวะนี้ของ damage แรงๆต้องมาแล้วแหละ สมุดเวทเลยละกันงานนี้ สถานการณ์ตอนนี้อิลูเมียเขาพยายามกันบ้านเขาสุดฤทธิ์เหมือนกันเพราะป้อมเขาแตก3ทางแล้วไงศึกแย่งชิงพื้นที่ Dark Slayer ก็เกิดขึ้นแล้วเราก็ถูกส่งกลับบ้านไป พอลืมตาดูโลกอีกครั้งก็เพราะว่าทีมเรากำลังได้เปรียบนะตอนนี้เพราะว่าคนเราเยอะกว่าเขาอะพวกเราก็เลยรวมตัวกันตี Dark Slayer เพื่อที่จะจบบ้านเขานะ เกมนำทำอะไรก็ได้โอ้โหตอนนี้ต้องหลบ ulti รัวๆเลย ตัดภาพมาที่จังหวะนี้พวกเราก็มานัวหน้าบ้านเขาเลยอะตอนนี้ โอ้โห แล้ว ulti อิลูเมียก็รัวกันเหลือเกิน หลบ ulti แทบไม่หวาดไม่ไหวอะทุกคนคิดดูดิ โอ้ยแล้วเลือดก็เหลือน้อย ต้องรีบกลับบ้านก่อนแล้วมั้งเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน พอรีเลือดกลับมาใหม่พวกเราก็มาสู้กันต่อ โอ้โห ulti คือเกมนี้ ulti อิลูเมียน่ากลัวสุดๆ ทุกคนบอกเลย เราก็พยายามที่จะดัน creep เลนนะ ให้ creep ไปช่วยดันขึ้นไป พอรีเลือดเสร็จก็พบว่าอิลูเมียฝั่งนู้นเขามาดันเลนกลางเราจะเกือบถึงป้อมด้านในแล้วอะก็เลยรีบมาเติมเพื่อน แล้วก็โอ้โห ulti อิลูเมีย สุดจัด ulti ไออย่างปลาล้ำปลาเหลือเนี่ย แล้วทีมเราก็กันเลนสำเร็จนะ ดัน creep ขึ้นไปฝั่งเขาได้ แต่อิลูเมียเขาก็สู้ยิบตาเหมือนกันน่ะ ทีแรกก็ว่าจะมาตี dark นะ แต่เห็นเพื่อนไปนัวที่บ้านเขาแล้วอะก็เลยวิ่งไปเติมเพื่อน อ้าววิ่งยังไม่ทันถึงเลย บ้านเขาก็แตก แล้วทีมเราก็ชนะไปในที่สุด บอกเลยเกมนี้นัวตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกม นัวกับ ulti อิลูเมียเนี่ยแหละ หลบกันแทบไม่ทันเลยอะ